สวัสดีครับ พบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับ DotAIO Silo เป็นตัวที่ใช้กับพวก dot aio แล้วก็ใช้กับพวกอย่างนี้ก็ได้ อะไรก็ตามที่ใช้ Boro ของ Dot ได้ แล้ว Silo จะเป็นอย่างไรลงไป Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัว เดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมาสรุปแบบ FaceTime ลงไปเลยครับ ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Silo เป็นผลงานของ เจ จี ร่วมกับออก้า แล้วก็มีสติกเกอร์ติดบอกว่าข้างในเป็นสีดำนะ มีรูปให้ดู silo silo นี่ก็แปลว่าที่เก็บของโกดังเก็บของ หรือว่าแปลว่าโรงนาก็ได้ ก็เอาไว้ใช้เก็บของนั่นแหละ ด้านบนของกล่องก็มีเขียน Silo ด้านล่างก็เหมือนข้างหน้า เจ จี ร่วมกับออก้า ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดเล็กน้อย อันนี้ใช้ได้กับพวก dot aio ทั่วไป วัสดุก็เป็นวัสดุทางการแพทย์ ปรับได้เยอะมากๆ แล้วก็น็อตเป็นแบบแบน เอ็ม สองจุดห้า มีรูลมให้มาตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า สองจุดศูนย์ สองจุดห้า แล้วก็ สาม มิล มีประเก็นน็อตสำรอง แล้วก็อะแดปเตอร์มาให้ด้วย เปิดกล่องก็จะมีการ์ดอยู่ข้างล่างตรงนี้ขออนุญาตปิดเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นการชี้เป้า ชี้ให้นิดนึงก็ได้ใครสนใจไปที่นี่เลย DotHub พลิกมาด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดโอ้ยจุ สี่จุดสี่ มิล แล้วก็มาถึงนี่คือพระเอกของเรามีอะแดปเตอร์ Accessory Pack มาดูสิ มีอะไรบ้าง ถุงแรกก็จะมีรูลมไซส์ต่างๆ มีประแจ มีประเก็น มีน็อตสำรอง แล้วก็มาถึงพระเอกของเราซึ่งเขามีอะแดปเตอร์ให้มาด้วย ชมพระเอกของเราชัดๆ Serial Number เลขสวยด้วย ห้าเก้าห้าเก้า เอ๊ะ ปีเกิดผลหรือเปล่าเนี่ย ห้าเก้า นี่ ฝั่งนี้เขียน Silo แล้วก็เปิดเพื่อเติมน้ำยา พวกนี้รื้อถอดได้หมดเลยนะ แต่ผมคงไม่รื้อ อืม O-ring นี่แน่นหนาดี อันนี้เป็นด้านใน นี่ ชมด้านในนิดหนึ่ง โอ้ กว้างเลย แล้วก็นี่ น็อต เอ๊ะ แล้วประแจ ประแจนี่เขามีเอาให้เปลี่ยนรูลม อันนี้รูลมใหญ่อยู่แล้วนะเนี่ย สองจุดห้า นี่ก็ถือว่าโฟลว์ใช้ได้นะ ลมจะเข้าจากด้านข้างตรงนี้ คลายน็อต ดีเลยอ่ะ Groove ทุกอย่างถือว่าดี อืม นี่แกะโห ใหญ่เป็นนิดไหมเนี่ย แกนสาม ใส่แกนสามได้นะ เป็นเอเลี่ยนแคปตัน แต่ผมว่ามันเต็มไป มันจะตื้อไป เดี๋ยวขอไปหาตัวที่เป็นแกน สองจุดห้า หน่อย ไปค้นมาเจอลวด สิบเก้า ซึ่งเดิมเข้ามาเป็นแบบนี้ เราก็ต้องดัดให้เป็นแบบนี้ เสียบเข้าไปเลย มันไม่มีอะไรที่วาง กะเอาก็ได้แล้วก็เอามือจับเอาไว้ อันนี้เป็นแกน สองจุดห้า แล้ว เออ มันมีบิวเด็กนี่นะ ฉลาดอีกละ มันมีเกลียวอยู่ แล้วผมใช้นี่แหละ รูลม สองจุดห้า ที่เขาให้มานี่แหละ <laughs> จะได้ง่ายขึ้น อ่า เห็นชัดเลยทีนี้ จับเอาไว้ แล้วก็ขัน ทั้งสองข้าง วางให้พอดี เนี่ย ผมจะวางประมาณนี้ จะได้โฟลว์ได้ จากนั้นก็ตัดให้สั้นที่สุด ตัดง่ายด้วย เนี่ย เก็บเรียบกริบเลย ตัดง่ายมาก เดี๋ยวเราเช็คอีกทีหนึ่ง ลองดูอย่างนี้ก่อน เช็คโอห์มก่อน ศูนย์จุดสองหนึ่ง โอห์ม ถือว่าโอห์มต่ำนะเนี่ย สักยี่สิบกว่าวัตต์ ต้องมีนิดหนึ่ง มี hot spot บ้างเล็กน้อย แต่สวยนะลวด เนี่ย burn ซะก็จบ แล้วก็ตรวจ เพราะว่าพออย่างเงี้ย เนี่ย มันไม่มีปัญหาเห็นไหม ก็ครอบไปดู ถ้าขอบมันยื่นมาหรือมันช็อตตัวนี้ เดี๋ยวหน้าจอมันจะเตือน กดลงไปให้สนิท อ่า ตัวนี้วิ่งแล้วเห็นไหม นี่ นี่ time ก็แสดงว่าไม่มีปัญหา สีสวยด้วย เดี๋ยวรอให้คอยเย็นตัวสักครู่จะได้ใส่สำลีครับ <laughs> เมื่อกี้ลืมตั้งไป มันเป็น เอช ดี อ่ะ เปลี่ยนมาเป็น สี่ เค ละ ตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับวางสำลี น้ำยาจะหยดมาจากนี่เห็นไหมข้างๆตรงนี้ นั้นผมจะใส่สำลีอาจจะแน่นนิดนึง สำหรับผมผมจะถือว่าขนาดนี้กำลังพอดี เดี๋ยวลองตัดข้างนี้ก่อน เสมอนอก เขี่ยนิดเดียว พอดีอ่ะ แล้ววางเลย ตัดเสมอขอบนี้ เห็นไหมเอากรรไกรวางปุ๊บ แล้วตัดเขี่ย นะเสร็จเรียบร้อย น้ำยาวันนี้เป็น Blueberry Jam ของ Monster Dessert หยดลงไปเลย อ๋อ แหมลวดเขาลั่นนะจ๊ะ ทำไมคนไทยชอบลั่น จากนั้นก็ครอบเหมือนกันด้านไหนก็ได้อุ้ยหอม ดูให้แน่ใจว่าปิดให้สนิท กดลงไปให้สุด เปิดฝา เสียดายนะ รูปนี้น่าจะมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องวางอย่างนี้มันจะมีคำว่า Silo ออกมา แต่ถ้าเผื่อใครที่แบบไม่ซีเรียสมากก็ไม่ได้ รูลมมันอยู่ด้านนี้ด้วยด้านเดียวด้วย เออ สี่จุดสี่ มิลลิลิตร เติมไปเลย ชอบตรงนี้ ใครได้ยินเสียงฝนบ้างไหม แกะอันนี้ออกมา อันนี้ก็ดีนะ ไม่มีซึมเลย เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ อันนี้จาก DotHub เช่นกัน ตัว Modify เก้าศูนย์เก้า นี่ แล้วต้องโชว์ Silo ไว้ <laughs> ให้มันขึ้นเช็ค Atomizer ก่อน โอห์มอย่าต่ำมากนะลูก โอเค โอ้โห ศูนย์จุดสามสาม โอห์ม สามสิบสามจุดสาม วัตต์ ลองเวฟสิ ว้าว เฮ้ย ตัวนี้โอเคเลย เรากลับขึ้นไปคุยแบบ FaceTime แบบเห็นหน้ากันครับ นี่ นี่เปลี่ยนแล้วด้วย เราจะเห็นว่าเอาด้านนี้ อย่างที่บอกเอาด้านนี้มาโชว์ เพราะว่าไม่ซีเรียสแล้วเรื่องการที่แบบจะเติมน้ำยาก็อย่างเงี้ยมันเอาออกมาง่ายก็คือ โอ้ พลาดละ ถ้าเอาด้านนี้ออกเนี่ยมันจะเอาออกยากนิดนึง แต่ก็แกะได้อยู่ดีแหละ เพราะว่าด้านหน้าที่เป็นฝั่งนี้ข้างบนมันจะมีเงี้ยงอยู่นิดนึง เพื่อที่จะให้เอานิ้วเนี่ย ปึ๊กดึงออกมาได้ พอจะโชว์ด้านหลังมันไม่มีเงี้ยง แต่ว่าข้อดีเลยคือถ้าเราจะเปลี่ยนคือรูลมเนี่ยมันอยู่ด้านเดียว เราจะเปลี่ยนหรือต้องการโมคอยก็ จับมันคว่ำน้ำยายังอยู่ในนี้ทั้งหมดจุ สี่จุดสี่ มิลเยอะมากๆ งั้นเปลี่ยนกลับก็ได้ ให้รูลมมาอยู่ด้านหน้า แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊ก ทีนี้ตรงนี้เราสามารถที่จะ ดึงออกมาได้เห็นไหมเนี่ยดึงตรงนี้ออกมา ออกมาได้ แล้วก็ที่เติมน้ำยาก็อยู่ด้านหน้าก็จะง่ายขึ้นก็โอเค อืม รีดกลิ่นดีเลย ข้อดีมากๆคือจุน้ำยา สี่จุดสี่ มิล สรุปคือนึกข้อเสียไม่ออก วางคอยก็ง่าย ยังไม่ได้ลอง ตอนนี้ใช้รูลม สองจุดห้า ก็ถือว่าโฟลว์กำลังพอดีเหมาะกับอะไรที่แบบอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะโล่งด้วยซ้ำไปแต่ว่าไม่ได้โล่งแบบพวกกับพวกหยดสูบอะไรอย่างนั้นนะ เป็น restricted direct to lung ที่ค่อนข้างจะโล่งยังไม่ได้ลองสามมิลเออแล้วก็อีกอย่างที่ยังไม่ได้ลองอยากลองเหมือนกันนะ แต่คงตื้อลงอีกนิดนึงคือใส่คอยแกนสามเลย น่าจะสะใจดี แต่แค่นี้ถือว่าโอเคมากเลยแล้วที่สำคัญคือรีดกลิ่นดีมากๆ ใครสนใจก็ DotHub เลยครับ ตัวนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมเปิดกระดิ่งเตือนจะได้ทราบว่า Ace Vaper มาอีกแล้ว นอกจากนี้รบกวนช่วยกันกดไลค์แชร์คอมเมนต์อยากให้นำเสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรแนะนำกันมาได้ครับ เช่นเคยครับท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่นะครับการสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลย ถ้าเลิกได้ก็ยินดีด้วยถ้าเลิกไม่ได้ลองหาตัวช่วย ตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ Vaporizer อืม ช่วยเลิกสูบบุหรี่ได้จริงๆ ไม่ได้บอกว่า vaporizer ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอน เลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเอง และที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรัก
การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
สำหรับวันนี้ผม Ace Vaper กับ Silo ต้องขอลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ